สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราก็มายังอยู่กับบรรยากาศการสางกอไผ่นะทุกคน อ่าพามาดูโซนนี้ก็คือโซนที่ยังไม่ได้สาง แม้แต่หมายกำลังสางอยู่นะ แพนกลับไปทางนู้นโล่งไหม ดูโล่งกว่ากันนะแดดเข้าถึงทุกคนมาหันกลับมานี่ดูตรงนี้นี่เห็นไหมร่มมันจะทึบแบบนี้ทุกคนการที่ร่มไผ่ทึบแบบนี้นะมีผลเสียอย่างมากนะเพราะว่า เราจะเป็นระบบตัดยอดเนาะตัดยอดเพื่อไปทำหน่อไม้อัดไปแปรรูปหน่อไม้แล้วขายเป็นหน่อไม้สดอะไรก็ช่างแล้วก็ตอนกิ่งทุกคนตอนกิ่งแยกกิ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องตัดทำเพื่อการบริหารจัดการใช่ไหม คิดสภาพว่าถ้าเราปล่อยสูงยอดเนาะแล้วเต็มกอขนาดนี้เราจะสางได้ไวขนาดนี้ไหมเออถ้าใครเคยลุกรื้อกอไผ่ก็จะเข้าใจนะจุดนี้นะว่าว่าการทำงานมันยากลำบากแค่ไหนงั้นเราเราเป็นเราทำระบบสวน ระบบสวนก็คือตอนทั้งปีให้น้ำให้น้ำดูแลทั้งปีอะไรเงี้ยตัดแต่งทั้งปีทุกคนนั่นแหละแต่มันจะมี การตัดแต่งใหญ่แบบเนี้ยรอบปีก็คือปีละครั้งเนี่ยตัดแต่งแบบนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะมีการ จัดการพวกลำไม้ไผ่แขนงไม้ไผ่อะไรประมาณนี้เนาะ นั่นแหละเดี๋ยวก็พามาดูเรื่อยๆนะนี่คือพามาดูบรรยากาศการตัดแต่งนี่แหละความหนา ของกอที่ยังไม่แต่งไปเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวพาข้ามไปดูไอ้ที่แต่งแล้ว อ่าทุกคนเนี่ยสภาพการสางกอออกเสร็จแล้วเราจะเหลือลำในกอไว้สองถึงสี่ลำทุกคนแต่ว่าถ้าลำไหนที่แบบลำแก่มันเยอะจนลำอ่อนมีลำเดียวบางทีก็เหลือแค่ลำเดียวไว้ก็ได้ เออแต่ส่วนใหญ่ก็อยากให้ให้เป็นสองลำขึ้นไปให้เลือกนะเปลี่ยนลำเปลี่ยนลำแม่เขาเรียกเปลี่ยนลำแม่ก็คือลำแม่ คำว่าลำแม่หมายถึงลำที่ขึ้นปีนี้ เราจะเอาลำปีนี้ไม่เป็นลำแม่ไว้เลี้ยงหน่อถัดไปเลี้ยงกอถัดเลี้ยงกอในปีนี้ ปีนี้ยาวไปถึงปลายปีทุกคน นะที่จริงแล้วลำพวกนี้เขาขึ้นมาตั้งแต่ประมาณสิงหากันยาปีที่แล้วนะลำพวกนี้นะเขาถึงได้แก่ได้ขนาดนี้แหละเราก็จะ อ่าที่จริงแล้วเราจะทำรอบอะรอบรอบที่ควรจะทำมากที่สุดก็ประมาณเดือนกันยาทุกคนถ้าเราทำตั้งแต่กันยาเสร็จป่านนี้ให้น้ำใส่ปุ๋ยแล้วป่านนี้เราได้ขายหน่อไม้แล้วเนาะหน่อไม้นอกฤดูแล้ว อ่าตอนนี้ก็คือออกอยู่เราลดน้ำไงมันก็ออกอยู่แต่มันไม่ออกเยอะเพราะเราไม่ได้สางกอ ทำไมถึงต้องสางกอ เพราะว่าไผ่เขาจะเจริญเติบโตจากบนลงล่างทุกคนถ้าเราไม่สางกอไม่ตัดแต่งเลย อ่าน้ำกับอาหารที่ให้ไปเขาจะขึ้นไปเลี้ยงใบ เลี้ยงใบบางทีไอ้ปุ๋ยกิโลนึงที่ให้ไปต่อกอไปเลี้ยงใบข้างบนหมดมันจะไม่มาถึงมันจะไม่ย้อนกลับมาถึงหน่อมันจะไม่ออกหน่อหลักมันก็เป็นคำถามที่ว่าทำไมใส่ปุ๋ยให้น้ำแล้วไผ่ไม่ออกหน่อ นะ ดังนั้นเราต้องตัดแต่งให้มันโล่งโปร่งสบายแบบนี้ทุกคนคือให้ปุ๋ยให้น้ำตอนนี้ปุ๊บ ก็จะส่งขึ้นไปข้างบนใบที่เหลือน้อยของเรา มันจะแก่เร็วและใช้สารอาหารน้อยแล้วเราจะจะรีบย้อนสารอาหารจะรีบย้อนกลับลงมาขึ้นที่หน่อจะทำให้เกิดหน่อเร็ว ประมาณนั้นทุกคนก็คือใบน้อยจะใช้สารอาหารน้อยนั่นแหละแต่ถ้าใบมากกอหนาทึบ ใส่ปุ๋ยต้องใส่เยอะ ถึงจะได้หน่อในหน้าแล้งนะประมาณนั้น อ่ามีคำถามอะไรอีกอ๋อแล้วก็ อ่า การจัดการเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอใบใบร่วงก่อนเดี๋ยวเรามาทำให้ดูว่าถ้าหลังจากใบร่วงแล้วเราจัดการกันยังไงเนาะ อ่าประมาณนี้การตัดแต่งสางกอของไผ่ตงลืมแล้งทุกคนทำแบบนี้ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น นะพร้อมใส่ปุ๋ยเราใส่แค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นทุกคนแต่ถ้าใครทำได้สามสี่เดือนต่อรอบหมายถึงการใส่ปุ๋ยให้น้ำนะจะทำให้อ่าหนอดกมากทุกคนแต่แปลงเนี้ยทำได้แค่ปีละครั้งเพราะว่าเดี๋ยวเข้าหน้าฝนปุ๊บน้ำก็จะขังเนาะท่วมขังไม่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้นะประมาณนั้นอ่ะถ้าใครสนใจปลูกไผ่ในที่นาเหมือนเราแบบนี้ ก็สอบถามเข้ามาทุกคนเรามีภาพตัวอย่างมีคำอธิบายตามประสบการณ์จริงของเราเนาะเป็นไผ่ให้หน่อตลอดปีนะทุกคน อ่ะถ้าสนใจก็สอบถามมาเรามีต้นกล้าขายสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละทุกคนใคร อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมถามมาเดี๋ยวเราจะมาลงคลิปอธิบายให้เพื่อนๆดูเนาะ บ๊ายบาย